คืนน่ะ เมื่อคืนน่ะมันเป็นคืนเขาว่า พระจันทร์สีเลือด ข้อยฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโตบักใหญ่น่ะพี่น้อง ใหญ่คือจั่งเปรตเลยเด้ แล้วก็เสื้อบ่ใส่ ใส่แต่ผ้าขาวม้ามัดน่ะยิม แล้วก็สะพายไอ้
ย่าม
สะพายย่ามพระน่ะ แต่ว่าสะพายย่ามพระ แต่ว่าย่ามพระน่ะเป็นสีน้ำเงิน เออ น่ะ สะพายมาบัดนี้ถือดาบ ดาบถือมาเล่มบักยาวเลยน่ะ ยืนมาตั้งก้าอยู่หน้าข่อยจั่งซี้เนาะ เอามีดซี้หน้าข่อยจั่งซี้น่ะ เอามีดซี้หน้าข่อยแล้วบัดนี้ก็บอกว่า เอาสมบัติวัดไปคืนเดี๋ยวนี้ บ่มีสิทธิ์เอาไปใช้ เป็นของส่วนโต เพิ่นว่าจั่งซี้นะ <coughs> ในฝันน่ะนะ เนี่ยพี่น้อง เหรียญสมัย <coughs> เก่า
พ.ศ. 20 นั่นน่ะ
อันนี้ พ.ศ. 20 แม่น อันนี้ พ.ศ.
พ.ศ. 20 ทั้งนั้นเลย
แม่น พ.ศ. 20 แล้วก็มันจะมีเนี่ย อันนี้ 50 สตางค์ สมัยพู้น สมัย 2516 นะพี่น้องเนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้อันมีเรื่องอันสำคัญสิเว้าให้ฟังเนาะ ก็บ่สำคัญดอก แต่ว่าอันมื้อนี้มีเรื่องสิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยพี่น้อง เมื่อวันพระที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่น้อยนี่ก็ได้ไปอันจำศีลตามธรรมดานั่นแหละ ที่เคยไปนั่นแหละ ทุกวันพระนั่นแหละพี่น้อง คันบ่ติดธุระก็ไปจั่งซี้เนาะ แล้วบัดนี้อันยามเช้าเนาะ อันทำวัตรเช้าแล้วนะ แล้วบัดนี้พระอาจารย์น่ะ เพิ่นก็พาหมู่ข่อยนี่ อันคือแม่จำศีลทั้งหมดทุกคนเกือบ 10 คนนะพี่น้อง ไปทำความสะอาดไอ้กุฏิใหม่ กุฏิใหม่
ที่มันสร้างใหม่นะ
เออ กุฏิ บ่ กุฏิเก่าที่ว่าเขารีโนเวทใหม่
เออ เขาทำใหม่
ที่เคยลงในคลิปที่ว่าเปิดกุหลวงพ่อนั่นแหละ ที่เคยลงในคลิปนั่นแหละ
เขามาปรับปรุงใหม่
เออ เขามาปรับปรุงใหม่ มารีโนเวทใหม่เนาะ บัดนี้แต่ก่อนน่ะกุฏินั่นน่ะ เคยหลวงพ่อเคยอยู่สมัยพู้นเมื่อ 20 30 ปีพู้นละ เราเคยอยู่มาก่อนนะ เราเคยอยู่มาก่อนแล้วบัดนี้อันเราก็อยู่บ่ได้เนาะ เราอยู่แป๊บนึงเราก็อยู่บ่ได้ เราก็ได้ออกจากกุฏินั่นแหละ แบบที่เคยเล่าในคลิปก่อนนั่นแหละพี่น้อง ที่เคยเล่าในคลิปเปิดกุหลวงพ่อนั่นแหละ แล้วบัดนี้หมู่ข่อยก็ไปทำความสะอาดเนาะ เพราะว่าออกพรรษานี่ก็จะได้ให้พระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นไปอยู่จั่งซี้นะ ก็พากันไปทำความสะอาด ก็ไปหลายคนอยู่ดอกพี่น้อง บัดนี้ในศาลาน่ะ ยิม ในศาลานั่นก็มีตู้มีของเก่าๆ หลายเนาะ บัดนี้ก็เอาออกมา ก็เก็บทิ้ง เก็บทิ้ง เก็บทิ้งซี้นะ แล้วบัดนี้ก็พระอาจารย์ก็ไปเจอกระปุกออมสิน กระปุกออมสินไม้อะนะ ก็เค็งๆ เบิ่ง เอ๊ะ ก็คือจั่งว่ามันมีเงินอยู่นะ มันเค็งๆ ก็ประมาณ 10 20 เหรียญประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เลยแกะออมสินออกมา พระอาจารย์บ้านเฮาเนี่ยนะ บัดนี้อัน พอแกะออมสินออกมาพี่น้อง ปรากฏว่ามันมีเหรียญอยู่ประมาณ น่าจะ
ได้แม่น 100 200
น่าจะได้ประมาณสัก 300-400 เหรียญนั่นแหละเนาะ อันแม่ใหญ่หน่อยก็เห็นเขาเจ้านับ แม่ใหญ่หน่อยก็เลยแล่นมาเบิ่งนำเขาน่ะ เขาเจ้าก็เลือกเอาเหรียญใน มันเป็นเหรียญเก่าๆนะยิม
เป็นสมัยเก่า
เหรียญ
รัชกาลที่ 9แต่มันรุ่นเก่า
เออเหรียญสมัยเก่าๆสมัยพูนสมัยแม่ยายหน่อยก็เลยอันอยากได้แบบว่า อยากได้เอาเหรียญนั้นคือว่าเอามาบูชาไว้ให้ลูกให้หลานเป็นสมบัติให้ลูกหลาน อันไว้เบิ่งสินะไว้เบิ่งว่าเออนี่เหรียญสมัยเก่านี่มันเป็นจังซี่เด้อมันเป็นจังซี่จังซี่คือบ่ได้คิดอีหยังเลยบ่ได้คิดว่าจะไปขายอีหยังคิดแต่สิว่าสิเอาบูชามันให้ลูกให้หลานไว้เบิ่งสินะแม่ยายหน่อยก็เลยเอามาประมาณ10กว่าเหรียญนี่แหละยิม
อืม
เออ10กว่าเหรียญกับตอนแรกก็20กว่าเหรียญแหละแล้วก็แจกเขาเจ้าไปนำสินะ บัดนี้ก็แม่ยายหน่อยนี่บ่ได้เลือกเพราะบ่ฮู้ว่าเขาเอาว่าเหรียญแบบใดมันเป็นจังไดคือเฮาบ่ฮู้นะบัดนี้เห็นพระอาจารย์มันว่าเออได้ครุฑอิหยังเขาเอิ้นหยังพญาครุฑติ
พญาครุฑ
เออเหรียญพญาครุฑอิหยังนั่นแหละแม่ยายหน่อยแม่ยายหน่อยก็เออก็อยากได้คือกันก็เลยหาตอนแรกก็บ่นึกว่าเจ้าของจะได้พญาครุฑเนาะแต่ก็ได้พญาครุฑแล้วก็ได้เหรียญสมัยพ.ศ. 2505 พ.ศ. น่ะเก่าๆเนี่ยไม่ได้หลายเหรียญเติบอยู่พี่น้อง ก็บ่ได้คิดอีหยังเนาะบัดนี้ก็ อันพวกแม่ขาวก็เอากันแทบทุกคนน่ะพี่น้อง แล้วแม่ยายหน่อยก็แจกเขาเจ้านำเอาแจกเขาเจ้านำก็ เออก็ได้คนละเหรียญสองเหรียญสามเหรียญบางคนก็ได้สี่ห้าเหรียญหยังแล้วไปจังซี่เนาะก็บ่ได้คิดอีหยัง ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทั้งเช็ดทั้งถู บัดทีนี้ อันมันก็มีของฮ้างนะยิม มันเป็นวิทยุฮ้างแต่สมัยเฮาสาวๆนะวิทยุที่ว่า
ใช่ เออเออ
วิทยุเทปนะมันเป็นฮ้างเนาะแบบว่าเขาจะ
ยังอยู่บ่น่ะยังอยู่บ่น่ะ
ไปเผาไฟทิ้งก็เอามาอยู่นั่นเด้เขาจะไปเผาไฟทิ้งบัดนี้กับโทรศัพท์รุ่นมือถือรุ่นสายน่ะสายถือน่ะสมัยเฮาน้อยๆนั่นน่ะเออนั่นแหละรุ่นนั่นแหละมีหน่อยก็เลยว่าอุ้ยเขาจะเอาเผาไฟทิ้งก็เลยว่าจะเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ก่อนก็เลยคิดสินะก็บ่ได้คิดอีหยังเนาะ
อยู่นะ รุ่นสายเออ
แล้วบัดนี้ <clears throat> ก็ตามธรรมดาก็บ่ได้คิดหยังกับนี่ก็นอนไป ยี่เมื่อบัดนี้พอนอนไปเนาะพอ
จะทุ่มจะตีไหนรู้นี่
ตอนเย็นน่ะ พอตอนเย็นก็คือทำวัตรเย็นแล้วก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะก็เพื่อจะได้นอนก็ประมาณ3
อืม
ทุ่มเนาะ
อืม
บัดนี้คืนน่ะเมื่อคืนน่ะมันเป็นคืนเขาว่าพระจันทร์สีเลือด เออเมื่อคืนนี่เขาว่า
เอาไม่คืนนี่เดือนเกิดศูนย์แล้วล่ะ
พระจันทร์สีเลือดอันตอน5 ทุ่ม
เออ
เขาให้ตื่นมาเบิ่งแต่ว่าไม่ใหญ่หน่อยกะฝนมันตกเนาะก็เลยหลับ
คอยก็รับคอยไม่ได้เอามึง
แล้วก็ข่อยก็บ่ได้ศึกษาว่าพระจันทร์สีเลือดนี่คือหยังยิม แล้วบัดนี้ข่อยฝัน พี่น้องข่อยฝันแบบว่าเขาเจ้าก็หลับหมดข่อยก็ฝันเนาะ ข่อยฝันแบบเป็นฝันที่ว่า
ฝันเหมือนเป็นจริงอ่ะ
ฝันที่ว่าก็จังมันเกิดขึ้นจริงแล้วข่อยตื่นมาจนข่อยย้านนะยิมแบบ
เออฝันเหมือนเป็นจริง
ย้านเลยข่อยฝันว่าจังใดของพี่น้อง ข่อยฝันว่า มีผู้ชายคนหนึ่งโตบักใหญ่ น่ะพี่น้องใหญ่คือจังเปรตเลยเด้ แล้วก็เสื้อบ่ใส่ใส่แต่ผ้าขาวม้ามัดน่ะยิมแล้วก็สะพายไอ้
ย่าม
สะพายย่ามพระน่ะแต่ว่าสะพายย่ามพระแต่ว่าย่ามพระน่ะเป็นสีน้ำเงิน เออน่ะสะพายมาบัดนี้ถือดาบถือมาเล่มบักยาวเลยน่ะยืนมาตั้งก้าอยู่หน้าข่อยจังซี่เนาะเอามีดซี่หน้าข่อยจังซี่น่ะเอามีดซี่หน้าข่อยแล้วบัดนี้ก็บอกว่า เอาสมบัติวัดไปคืนเดี๋ยวนี้ บ่มีสิทธิ์เอาไปใช้ เป็นของส่วนโต เพิ่นว่าจั่งซี้นะ <coughs> ในฝันน่ะนะ ข้อยก็เลยว่า เอ้า ข้อยบ่ได้เอามาซื่อๆ เด้ ข้อยบูชาเอาเด้ อันเหรียญนั่นน่ะ ข้อยบูชาเอาเด้ ข้อยบ่ได้เอามาซื่อๆ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ซึ่งข้อยเอาเงินบูชานะ เอาเงินข้อยน่ะ 40 บาทนะ บูชาเอามานะ เพราะว่าข้อยก็ย้านเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ เฮาก็ย้านว่าของวัดมาโดยบ่ได้ขอเนาะ เฮาก็เลยเทิงขอเทิงบูชามานั่นแหละ แล้วบัดนี้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า เอาไปคืนวัด ถึงสิบูชาได้ก็บ่ให้ บ่ให้ผู้ใดเอาไปทั้งสิ้น ของวัดต้องอยู่ในวัด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ของวัดต้องอยู่ในวัดเท่านั้น เพิ่นว่า ข้อยก็ว่า เอ้า ก็คือบ่เอากับคนอื่น เป็นหยังต้องมาเอากับข้อย ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นไปหาผู้ใดก็ เพิ่นสื่อสารกับไผบ่ได้ เพิ่นสื่อสารได้แต่กับข้อย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นเลยมาหาข้อย ไปบอกหมู่มึงเลย เอาไปคืนกูให้หมด แล้วก็คนที่เอาไปงวดก่อนนำ ข้อยก็บ่ฮู้ว่างวดก่อนนี่มีผู้ใดเอาไปแหน่ คือข้อยบ่รับรู้นะ ข้อยก็บ่รู้เนาะ เอามาคืนให้หมด คันบ่เอามาคืน กูจะตามเอาให้หมดทุกคนเลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็ย่างเข้ามา เข้ามา ตาก็แดงโลเข้ามาใกล้ๆ ข้อยน่ะยิ้ม บัดนี้ข้อยก็ญาดมีดดาบเพิ่นน่ะ ญาดมีดดาบเพิ่น บัดนี้ข้อยก็แทงเพิ่นคืนน่ะ แทงแบบว่าบ่ให้เพิ่นเข้ามาใกล้ข้อยน่ะ พอแทง แทง แทง บัดนี้พอตาย เพิ่นก็ฟื้นใหม่ ตายแล้วฟื้นใหม่ แล้วเพิ่นก็หัวเราะฮ่าๆ จั่งซี้น่ะยิ้ม หัวเราะแบบว่า หัวเราะแบบเป็นตาย้านเลยนะ เพิ่นก็ว่า เอาสมบัติมาคืนทุกคน เอามาคืนทุกคน จิตตามเอามาคืนทุกคน มันว่าจั่งซี้นะ บัดนี้ข้อยก็แบบย้าน ย้าน ข้อยก็ฮ้องกรี๊ดกรี๊ด ข้อยก็ว่า เออ เดี๋ยวสิเอาไปคืนแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปคืนแล้วจั่งซี้นะ ข้อยตื่นขึ้นมาประมาณแบบตี 1 ประมาณนี้แหละ
ก็น่ากลัวนี่แหละเนาะ
ฝนก็เซาตกใหม่ๆ แล้วประมาณนั่นแหละ ข้อยนี่ขนลุกซู่แบบย้าน ข้อยนั่งย้านจั่งซี้นะพี่น้อง ขนาดใส่ชุดขาวอยู่ก็ย้านนะ แบบว่าตั้งแต่อันเข้าวัดมานี่ไม่เคยเอาของวัดไปเนาะ นอกจากว่าของที่เขาเอามาให้บูชาก็สิบูชาไป เป็นพวกหม้อพวกหยังไปจั่งซี้นะพี่น้อง เคยเอาไปอยู่เทื่อนึง เพราะว่าเขาอันพวกอัน
ค่าบูชาเอา
เออ เขาบูชาเอาเออ
มันหลาย
เขาจะเอาเงินเข้าวัดนะ นั่นล่ะ ก็ไปอันหน่วยสองหน่วยนั่นล่ะ เคยบูชาเทื่อนึง แล้วก็แค่นั้นล่ะ ก็บ่เคยเอาหยังของวัดไปเลยเนาะ แล้วบัดนี้พอเกิดเหตุการณ์ให้พี่น้อง ข้อยยกมือไหว้ แล้วพอตื่นขึ้นจากฝันน่ะ พอตื่นขึ้นจากฝันก็คือ ยกมือไหว้น่ะพี่น้อง ว่าย้านหลายนะ ก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวสิเอาไปคืนเด้อ เพราะว่าเหรียญที่ข้อยเอามาน่ะ คือว่าตอนช่วงบ่ายน่ะ ที่ว่าข้อยเก็บไว้เนาะ ตอนช่วงบ่ายพอดี ให้แฟนนั่นเอาโอวัลตินอยู่บ้านมาให้ บัดนี้ข้อยก็เลยว่า อ้าว เอาเหรียญไปเก็บให้แหน่ ข้อยก็เลยบอกจั่งซี้เนาะ บอกแฟนจั่งซี้นะ แล้วแฟนก็ เออ เหรียญไปเก็บ แฟนก็ว่า โอ๊ย เอาไปเฮ็ดหยังเหรียญจั่งซี้ แฟนก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยว่าเอาไปไว้บูชา ก็เลยว่าจั่งซี้ ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ก็เลยว่าจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้ <clears throat> พอแม่ขาวตื่นหมดทุกคน น้องข้อยก็เว้าให้ทุกคนฟังเลยเด้ เว้าให้ทุกคนฟังแล้วบัดนี้ ทุกคนน่ะพี่น้องเอาเงินไปหยอด ไปหยอดกระปุกหมดทุกคนเลยพี่น้อง เอาไปคืนน่ะ ไปคืนกระปุก ยกเว้นข้อย เพราะว่าเงินเหรียญข้อยน่ะฝากแฟนไปบ้าน
อยู่บ้าน
คือว่า
จะไปคืนวัด
คือว่าข้อยจะเอาไปคืนวัดพี่น้อง ว่าเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นเหรียญเนาะ <coughs> ทั้งหมดตอนแรกมันมี 10 กว่าเหรียญแต่ว่าไม่ตอนที่เอามาเลือกตามยามบ่ายนะข่อยแม่ใหญ่หน่อยก็ไปเอาอีกเนาะมันก็ได้ประมาณ20 กว่าเหรียญประมาณนี่แหละนี่แหละพี่น้อง <coughs> ซึ่งว่าในนี่มันเป็นเหรียญเก่าๆเนาะเนี่ยพี่น้องเหรียญสมัย <coughs> เหรียญสมัยเก่าเนาะ
พวกพศ 20นั่นน่ะ
อันนี้พศ
20
20แม่นอันนี้พศ
พศ20ทั้งนั้นเลย
20แม่นพศ20แล้วก็มันจะมีเนี่ยอันนี้50 สตางค์สมัยพูนสมัย2516นะพี่น้องเนี่ยอ๋อนี่2523 2523มันมี2517อยู่ได้ยิม อันนี้ก็เป็นอัน <coughs> เหรียญบาท
25
รูปเรือหงส์เนาะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ10 บาท
ไหนละพญาครุฑ
มันมีพญาครุฑอยู่
มีพญาครุฑอยู่ในนี่
มีพญาครุฑอยู่ในนั้นเนาะ
พญาครุฑอยู่ในนี่
เนี่ย
แล้วก็มีแต่ตังเก่าเนี่ยสมัยพศ20นะพี่น้องเอ้ย
แม่นมีแต่ตังเก่านั่นล่ะ
พศ20หมดแล้ว
พศ17ก็มีพศ05ก็มีได้ยิน
05ก็มี05 50นี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละพี่น้อง
เกิดมาบ่เคยเอาสมบัติวัดก็ว่าบูชาเอาอยู่ก็บ่นึกว่าสิเป็นจังซี่นะ อันนี้เหรียญนี่อันนี้เหรียญ
ไอ้นั่น
อู้อันนี้พศ 25อันนี้เหรียญ2505พี่น้องนี่2505อันนี้
แผ่นดิน ไอเหรียญแผ่นดินอันนี้เหรียญแผ่นดิน
2505เนาะเป็นเหรียญเก่าซึ่งเป็นไอ้พระอาจารย์เพิ่นพระอาจารย์ที่เพิ่นมรณภาพไปแล้วตอนเพิ่นมาอยู่นี่ใหม่ๆเนาะ
ใช่
แต่สมัยแบบ20-30 ปีที่แล้ว เพิ่นอาจสิเก็บหยอดไว้จังซี่นะ
ใช่มันหลาย
อาจสิเก็บหยอดกระปุกหยอดกระปุกไว้จังซี่นะแต่ว่าเราก็เก็บไว้ แต่มันจะมีเหรียญรุ่นใหม่นำเด้เหรียญรุ่นเก่านำเนาะ
เหรียญใหม่เหรียญเก่ามี
นั่นแหละ
ปนกันมา
นี่แหละพี่น้อง นี่เบิ่งยายอิมให้เบิ่งเนี่ย
นี่พี่น้องเอ้ยตังเก่าสมัยเก่า
นี่แหละ คือแม่ยายหน่อยบ่ได้คิดว่าจะเอาไปขายหรือหยังทั้งสิ้นเอาคิดแค่ว่า จะไปไว้บูชาไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเบิ่งตั้งหน้าเบิ่งตั้งหน้าว่าเออเนี่ยให้ลูกหลานฮู้ว่านี่เงินสมัยแม่เด้อแม่ใช้เงินแบบนี้แบบนี้เด้อเหรียญใหญ่จังซี่จังซี่เด้อจังซี่น่ะยิ้มข่อยถึงข่อยนี่คว้าเลยโดยที่ข่อยบ่รู้ว่ารูปเรือหงส์รูปอีหยังรูปหยังข่อยบ่รู้เขาเจ้าคว้าเอาพญาครุฑพญาหยังข่อยก็บ่รู้นะคือข่อยคว้าเลยโดยที่ข่อยบ่รู้ว่าเหรียญอันใดมีค่าหยังคือไม่รู้เลยว่าคุณค่าของมันเป็นยังไง รู้แค่ว่าอยากจะเอาไปให้ลูกดูเฉยๆจังซี่นะนี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้แหละพี่น้องเนาะเป็นเหรียญที่ว่าจะเอาไปคืนวัดเนาะเพราะว่าคิดไปแล้วมันก็เป็นสมบัติของวัดเนาะถึงเฮาสิบูชามามันก็บ่สมควรเอามาเนาะอันเพราะว่าแม่ใหญ่หน่อยก็บ่นึกว่ามันสิประมาณนี้นะพี่น้องแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แม่ใหญ่หน่อยเอามาอันนี้ก็เป็นว่าจะเอามาเฮ็ดคอนเทนต์เพราะว่า
ฮัลโหล
พี่น้องเนี่ย เพราะว่ามันเป็นของสมัยเก่า มันเป็นของฮ้างแล้ว เพิ่นจะเอาไปเผาไฟทิ้งนะพี่น้อง แม่ใหญ่หน่อยก็จะเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ คิดในใจนะ ก็จะเอาไปคืนหมดนั่นล่ะ แล้วก็เนี่ย คือจะเอามาเฮ็ดคอนเทนต์หมดเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเทปเก่าเนาะ เทปเก่านี่ก็จะเอามาเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้อง แต่ก็จะเอาไปคืนวัดหมด เพราะว่าที่จริงเพิ่นสิเผาไฟทิ้งแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ย้านเนาะ เฮาก็ย้านในสิ่งที่เฮาฝันนะ เฮาก็จะเอาไปคืนนะพี่น้อง เออ นั่นแหละ โห แล้วก็จะเอาไปคืนหมดทุกอย่างนั่นล่ะ แล้วบัดนี้แปลกใจที่ว่า บ่แม่นว่าแม่ใหญ่หน่อยนี่ฝันคนเดียวเนาะ มีพี่คนหนึ่ง พี่คนหนึ่งที่เขาก็บ่ได้ฝันหรอก แต่ว่าเขาเป็นแม่ขาวนะ ก็แม่ใหญ่หน่อยก็ให้เหรียญเขาไปเหรียญหนึ่งเนาะ ตอนแรกเพิ่นสิบ่เอาดอก แม่ใหญ่หน่อยก็ เออ เอาไป เอาไปไว้เบิ่งอันเป็นที่ระลึก เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็แต่ตอนเช้าเฮาเว้าให้ฟังนะ เพิ่นก็เอาเหรียญมาคืนล่ะ แต่ว่าลาวตื่นมาแหม ลาวเวียนหน้า ลาวฮากฮาก ลาวเวียนหน้านะ ก็เลยว่า โอ๊ย เฮาก็เลยว่ามันเกิดจากเหรียญบ่ หรือจั่งใดประมาณนี้นะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกี่ยวบ่เนาะ แต่บัดนี้พอแม่ใหญ่หน่อย อันยามเช้าเนาะ แฟนมารับกลับบ้านนะ ก็เว้าให้แฟนฟังเนาะ แฟนก็ว่า อุ๊ย กูว่าแล้ว เพิ่นว่า แฟนเพิ่นเว้านะ กูว่าแล้ว กูนอนเมื่อคืนนี่เป็นสีแบบต่างๆ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นสีแบบต่างๆ คล้ายๆกับว่า เขาสื่อสารกับผู้ใดบ่ได้ เขาสื่อสารได้แต่กับข้อยประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่าคนอื่นสิคิดคือข้อยบ่ ก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าจั่งใดก็ต้องเอาไปคืนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นเนาะ ก็จะไปหยอดไว้ในกระปุกคือเก่าเนาะพี่น้อง อันกระปุก แต่ว่าเป็นกระปุกอันใหม่ กระปุกอันเก่าน่ะเพิ่นอันทิ้งไปแล้วเนาะ พระอาจารย์ลาวทิ้งไปแล้วที่ลาวแคะออกมานะ อันนี้ก็จะเป็น จะไปหยอดกันเนาะพี่น้องนะ ไปหยอด ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
ฮัลโหล อ้าย อ้ายโทรไปสายอ้าย ดิ เอาในวัดเขาว่ามืด ทำไมยังแจ้งโคโลกันนี่ล่ะ
แจ้งบ่
เออ ไม่ บ้านเราคือแจ้ง
ถ้ามืดมันจะแจ้ง